สวัสดีครับผมวันนี้มาเยี่ยม
ดีครับ
PO Music ครับปกติก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่พูดไม่ได้มานานเลยแหละ
มาอีกทีหนึ่งจะมาอีกทีหนึ่ง
มาขึ้นบ้านใหม่อาจารย์แมน
ไปขึ้นบ้านใหม่
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่2นี้ ไปทำห้องบันทึกเสียง
อ๋อ
แล้วเสร็จทุกอย่างถึงจะได้ย้ายทีเดียว
น่าจะได้ขึ้น ย้ายทีเดียวเราก็จะได้ขึ้นเจอกันนะครับเป็นมินิคอนเสิร์ต
ใช่ มินิคอนเสิร์ตเล็ก
เล็กๆนะครับ ตอนนี้ขากล้องหายครับอาจารย์
ๆเอา เอาไว้ตรงไหน อยู่ตรงไหนอ๋อ
ขากล้องไปไหม แม่บอก อ๋อไม่ต้องใส่กันสั่น
เดี๋ยว มาทำอะไรเนี่ยวันนี้
ต้องซื้อ
มาทำอะไร
ใน Shopee
มาธุระครับ
มาธุระ เอ้ยทำไมมันนัดกันมาเลยวันนี้ เดี๋ยว
เอาใหม่เลยลบออก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลบไปตัดเอา
ชาติชั่วจริง
อะไร
ขากล่องกูไปใส่ระบาด
แล้วอันนี้มารวมตัวโดยไม่ได้นัดหมายนะครับวันนี้
เห็นขากล้องผมไหมอาจารย์
เอาขากล้องหายอีกแล้วไอ้คนนึงหายไปไหนวะ
หมุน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  อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เห็นยัง
นี่ผมใช้อยู่ตัวเนี้ย
อ๋อได้แต่ว่าพี่ไม่แนะนำ
ไป
มันควรมันแต่สั่นอยู่ด้วยนี่เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายงานกัน
อาจารย์
กำลังจะออกไปถ่ายงาน
มันสั่นอยู่นะ
ฮะไหนมันสั่นยังไงสั่นแบบไหน
สั่นอย่างนี้เหรอ
<laughs> มันคนละสั่นแล้วยังไง
ผมว่ามันยังสั่นอยู่นะ
ยังสั่นอยู่เหรอ
อาจารย์ไปตั้งตรงไหนนะ
อ่ะเดี๋ยวดูให้
ฉันรำคาญ
เมียกี่คนนะคนกรุงเทพมีเมียกี่คนนะ
มีประมาณ3ครับ
3 คน
ใช่
เรื่องจริงไหมครับที่เขาพูดมา
ผมไม่เคยโกหกใครเลย
ฮะ
ผมรักปัทมา
เหรอ
ปัทมา5 คนน่ะ
แต่ละคนเนี่ยไหลเป็นน้ำเลย ไปเดี๋ยว เราจะต้องเดินทางไปถ่ายงานกันต่อนะครับ
ไปที่ไหนครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ